ขอยอก่อนวอนไหว พระไตรรัตน์ คารวะพระธรรมในเป็นคำสอนทุกวักตอนทุกคำในอันล้ำค่า เราเลื่อมใสในธรรมในพระสัมมา ต่างศาสนารู้ชอบประกอบดี คารวะพระสงฆ์ทรงสิกขา ต่างศึกษาพระธรรมในนำวิธีต่างศึกษาธรรมา ประชาชีพระสงฆ์นี้เปรียบว่า เนื้อนาบุ
คุณ
ญ
บิดามารดอนคุณบิดอนมารดานนาขอวนไหวที่ท่านได้โอบเอื้อก็เกื้อหนุนขอน้อมนับประนมเคารพคุณ ขอเทิดทูนเนื้อก้าวเลี้ยงเรามา หาเปรียบและเทียบก็มีเท่า อันคุณพ่อแม่เรามากนักหนาพื้นเพ ความใหญ่ในพระพุทธาเปรียบพื้นกว่าบ่ยูนคุณแม่เรา
ขอเคารพครูบา และอาจารย์ท่านฝึกการให้ศิษย์ ได้เรียนรู้ท่านฝึกการให้ศิษย์ได้ศึกษาให้ศิษย์นี้เรียนดีมีปัญญาให้ศิษย์นี้เรียนดีมีวิชา ว่านับว่าคุณครูผู้แนะนำขอเคารพเดชะ พระมหากษัตริย์ปกครองราชทั้งหลายในสยามนับว่าเป็นประมุข สุพระนามพระเลิศรำปรีชาและนอบารมีขอพระองค์ทั้งหลายทรงพระเจริญกล่าวเปิดวาจา เวลานี้ขอพระองค์ทั้งหลายพยามี สุขราตรีคำเช้าที่กล่าวมา ขออายุของท่าน จากน้อยให้เกินร้อยทุกพระองค์ ทรงชนะตาทรงอย่าได้ป่วยไข้ ไรโรคา ชนะตาทุกพระองค์ต้องยืนยาววันเรือนขออวยพรตอนตั้งแต่ บัดกระแสแห พรด้วยสัจจากราบขอบพระคุณน้องนุชที่หามา มีศรัทธาใจบุญ และกรุณาขอให้น้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกท่านจึงมีสุข ทุกคนนา ทั้งพละกำลังเพิ่มวังชา ธนตาแก่เท่า ทั้งยาววายท่านที่มางานบุญในวันนี้ ให้สุขที่เติมสุข สุดสดใส มางานบุญชื่นบานสำราญใจขอให้ได้ผลบุญ ทุกท่านนี้ท่านปราบยศสรรเสริญเจริญมี ให้โชคดีสุขสันต์ ทั่วทั่วการเนื้อ สิบนิ้วลูกจะขอ ประนม ฝันเรือนขอคม เนื้อเกต ไหว องค์เทวานเนื้อท่านเทเวศที่ท่านเรื่องเดชนอพระโจร ลูกจะขอไหว้ ก็พระพุทธ ที่บริสุทธิ์ เลิศล้ำ ลูกจะขอไหว้ ก็พระธรรม ท่านเป็นธรรมนำสั่งสอน ลูกจะขอไหว้ ก็พระสงฆ์ ที่ท่านได้ทรงสิกขา ได้ล้างกิเลสขาดมา ขอไหว้บิดา มารดอนไหว้ปู่ฤาษีผู้เรืองฤทธิ์ จงมาประสิทธิ์ไปด้วย นะโม นมัสการ10 นิ้วข้า พระเจ้าจะขอ ย่อก่อนขึ้นเหนือเตียน ต่างประทองและธูปเทียนอันประเสริฐขอ จงลงมาประติดประสาทพรให้ บรรดาศิษยานุศิษย์และ พ่อปู่พญานาคราชมีความเจริญข้าพเจ้า จะขอ อัญเชิญไหว้ คุณพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณเน พระโพธิศพ39คุณพระเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณ พระธรณี21คุณพระคงคา12คุณเน พระเพลิงหกคุณพระพาย7คุณพระกาติคุณอักษร 4คุณอ้างตา32คุณเน ศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีล10คุณศีล227คุณพระปัญญาญาณคุณโอ ลหันตาคุณมักสีคุณโพล สี่คุณพระนิพพานหนึ่งรวมเป็นเก้า เข้าด้วยกันคุณศีล ละบารมีคุณทานบารมีคุณอิสวาทคุณพิศวาสคุณพระคาถาวานยาเล ยันพิสมร หา กระเจียดและมงคลทั้งหลายเอ่ย ขอ จงลงมาประ